ล่าสุดซานิมิพาพรมีบ้านได้พอหน้านี้เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสาวมากความสามารถที่ความสวยมาไกลจริงๆสำหรับซานิมิพาพรที่เธอนั้นได้เปลี่ยนลุกจากสาวห้าวมาเป็นสาวสวยตัวเล็กทั้งหน้าและรูปร่างปังมากจริงๆล่าสุดซานิได้ออกมาพูดถึงฉายาที่ได้รับสวยลอยหน้าโดยเธอนั้นได้เปิดใจว่า ภูมิใจที่สุดในโลกกับหน้าสวยมาก,กลพร้อมทั้งยังได้บอกว่าทำสวยไปแล้วกี่ครั้งอะไรมาบ้างแบบหมดเปลือกไม่มีกั๊กเป็นครั้งแรกช่วงนี้ผอมลงไปเยอะสันน้บอกว่าใช่ค่ะผอมลงไป11กิโลระยะเวลา3-4เดือนก็ลดหลายวิธีมีทั้งให้คุณหมอคอยดูแลก,การกินเหมือนเป็นเทรนเนอร์ถ้าเป็นพวกออกกำลังกายก็จะเน้นพวกกิดพื้น และงานนี้ไม่ต้องเสืรให้เสียเวลาเพราะหนุ่มดีมอวดภาพคู่ลงอินสตาแกรมอวยพรวันเกิดฝ่ายหญิงหวานโยชเป็นอันชัดเจนว่าแรปเปอร์สุดหล่อคนนี้คือหวานใจของสาวซานี้ตัวจริงเสียงจริงหนุ่มคนสนิทอย่างดีมสุภกิจน้องเล็กแห่งวงแจ๊ดจะปุ๊กนิกปาปิยองกุ๊กกุ๊กได้ออกมาโพดภาพคู่กับสาวซานีอวยพรวันเกิดพร้อมแคปชั่นว่า happy birthday to you สันวันเกิดโตขึ้นอีกปีแล้วเดือนน้อยๆลงหน่อยสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยยิ้มเยอะๆมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาในทุกวันรักกับเขาแบบนี้ตลอดไปรักที่สุดในโลก